สวัสดีครับ ผม Sukree Parinyapariwat นะครับ ผู้ร่วมก่อตั้งและผู้นำรุ่นที่ หนึ่ง ของทีม Elite เอส เอส ซี ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนสมาชิกของทีม Elite เอส เอส ซี ทุกท่านนะครับ ในการทำปุ่มคลิกลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะตกแต่งหน้า Squeeze Page ของท่านนะครับ ให้ดูสวยงามครับ หน้าคลิกที่จะการทำการกรอกลงทะเบียน เพื่อที่จะสร้าง list รายชื่อผู้มุ่งหวังนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้ามาในหน้าที่ระบบสมาชิกกันก่อนนะครับ และเข้าไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกไปที่ Button Shop นะครับ .rar แล้วก็มาที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ คลิกดาวน์โหลดไฟล์นี้เลยนะครับ Button Shop ดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ อ่า โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ อ่า โหลดเสร็จแล้วนะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น serial number นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับทำการใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ใส่ serial number นะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรม Button Shop เนี่ยเล่นได้ตลอดเวลานะครับ แทนที่จะใช้โปรแกรม Button Shop ได้เพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปคลิกตรง Setup กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ Button Shop ขีด setup exe นะครับ คลิก next นะครับ คลิก I agree install ที่ไฟล์ drive C นะครับ โอเค คลิก finish เลยครับ ตอนนี้นะครับ Button Shop โปรแกรมนะครับ จะอยู่หน้า Desktop นะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกโอเคตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนแรกผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้ทำการใส่ Serial Code นะครับ ตามที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นี้นะครับ เราไปคลิกตรงที่ Help เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ Enter Registration Key นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะเลือกด้านบนสุดนะครับ ก็คือเป็น softproofn dot net นะครับ แล้วก็ serial ตรงนี้นะครับ อ่าครับ แล้วก็คลิกโอเคเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เขียนว่า registration key is valid and has been stored. Thanks for purchasing. Please restart the program to activate the full version. อันนี้เขาบอกว่าให้ปิดและเปิดเครื่องใหม่นะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเวิร์กช็อปกันเล็กๆกันน้อยกันเลยก่อนเลยนะครับ ด้านขวามือนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม button นะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านนะครับ เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ อ่า ผมจะ double double click ให้ดูกันเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า นะครับ ก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คลิกตรง button ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบออกตรงนี้ออกนะครับ สมมติว่าทุกท่านนะครับทำหน้า Squeeze Page นะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นปุ่มคำว่าคลิกลงทะเบียนฟรีนะครับ ก็ลบแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ก็จะได้ปุ่มที่สวยงามนะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นไอคอนนะครับ ลองคลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมีรูปนะครับ ให้ทำการใส่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่า นะครับ ผมก็จะทำเป็นลูกศรชี้ด้านขวามือนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่เอฟเฟกต์ดูลูกเล่นกันมากให้มากขึ้นนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ อ่า นะ เนี่ย Show Visibility ก็จะเห็นเงาด้านล่างๆตรงนี้นะครับ นะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ลองปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ของท่านได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ไม่สวยก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะ อ่า นะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ ก็ยังเปลี่ยนสีของตัวอักษรได้ด้วยนะครับ อ่า เราผมจะเปลี่ยนเป็นสีสีเขียวนะฮะ อ่า สีเขียวไม่สวย อ่า เป็นสีแดงแล้วกันเนาะ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูว่า เฮ้ย ปุ่มลงทะเบียนแบบไหนนะครับ จะน่าสะดุดตาผู้มุ่งหวังมากที่สุดนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่า ผมเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถทำให้ปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นกระพริบกระพริบได้อีกด้วยนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ กดตรง Browsing Review อ่า นี่นะฮะ ก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้อ่า อันนี้จะทำให้เป็นสีเทานะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้รูปภาพและปุ่มตามที่ผมต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาทำการเซฟได้เลยนะครับ วิธีการเซฟก็ง่ายๆครับ ทุกท่านเห็นดาวตรงนี้ไหมครับ คลิกตรงนี้นะครับ ไปที่เซฟนะครับ ตอนนี้ผมอยากจะให้เซฟเป็นแบบไหน ผมอยากจะเซฟให้เป็นแบบกระพริบกระพริบนะครับ ก็ไปที่ Export Pulsing Image as นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ ผมก็จะเซฟลง My Document นะครับ ใส่ชื่อคำว่าคลิกลงทะเบียนฟรีนะครับ เซฟต้องเซฟเป็นไฟล์ GIF นะครับ เพื่อที่จะให้มันกระพริบกระพริบนะครับ กดเซฟเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ่า เห็นไหมครับทุกท่าน มันกระพริบกระพริบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเวิร์กช็อปง่ายๆนะครับ ในการทำปุ่มนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผู้สนใจนะครับ สะดุดตาแล้วก็ทำการกรอกลงทะเบียน แล้วก็คลิกเพื่อที่จะดักจับรายชื่อผู้มุ่งหวังนั่นเองนะครับ สำหรับบทเรียนวันนี้ ผมสุกรี ปริญญาปริวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้ง และผู้นำรุ่นที่หนึ่งของทีม Elite เอส เอส ซี ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ และพบกับผมในวิดีโอชุดหน้านะครับ สวัสดีครับ